ตอนนี้นะคะ
คือว่าเอาแนวมาจุก
เออ นั่นน่ะสิ เนาะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เดี๋ยว เอ้า แม่นบ่ล่ะ
มันได้นะคะ
มันเป็นจั่งใดนี่บอกเขาก็
อ้าว
เป็นขาวๆ นี่ ขุดลงแล้ว
ก็นี่คือ ตอนนี้บลูซันเวียจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะไม่ไปอยู่ตรงหลังโขดหินหรอกนะคะ จะไม่ไปอยู่หลังโขดหิน แต่จะอยู่ที่ไหนไม่รู้ แต่ให้ลงกระถางไปก่อนนะคะ
แดด
แล้วมันก็แดดเยอะด้วยใช่ไหม คุณลุงไม่ต้องขยับ เดี๋ยวดิฉันจัดเอง ไม่ต้องขยับมา ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะปลูกอีกหนึ่งชนิดนะคะ ก็คือบลูซันเวียนะคะ คุณลุงไปเอาไอ้นั่นมา ดินปลูกมาค่ะ
นี่บ่
คุณลุงไปเอาดินปลูกมาใส่นะคะ ใส่ดัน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 เอาไว้
ยุงกัด
เพราะว่าไม่ต้องช่วยขยับแน่
อยู่ในถุงนี่มียากันยุงอยู่บ่
ฮะ
ยุงกัด ยุงตัวน้อยๆ
เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นทำไมมันเป็น มันเป็นอะไร อย่าขยับ ให้จับลงไป
เอา
อ่ะ คุณลุงเอาดินปลูกใส่ ดินปลูกลงดันดันดันไว้ เออ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะต้องได้ไปซื้อไอ้นั่นนะ มะพร้าวสับ เดี๋ยวใส่ลงไป
เอาไว้จักก่อน
เดี๋ยวลุงจะต้องไปซื้อมะพร้าวสับใส่อีก
อันนี้ล่ะ
มะพร้าวสับก็อยู่หั่นที่
เอา มันก่อน ไม่ หมายถึงว่า
ปิดก่อนดีบ่
ถ่ายไปเรื่อยๆ คือหมายความว่าเอาใส่อันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปเอามะพร้าวสับตุ้มตา มีจักหน่อยบ่ เอามาให้ในมะพร้าวสับนี่หั่น มะพร้าวสับ ให้มันเบิดแล้ว
มันสิเป็นคือขุยๆ อะนะ เฮ้ย มันคือบ่มี
นี่ล่ะ
นี่บ่
ตุ่มๆ เอาไปเลย บ่ ยกไอ้นี่มัน
มันสิบ่ มันสิขาดที่นี่ มันขาดแล้ว
อาจารย์เอาเนี่ยมาตักเอา
หอบใส่ถุง
อันนี้เอามาอัน จานหรือถ้วยหรือยังนะ
หอบใส่ถุงนั่นเอาก็ได้นะ
กวาดกวาดกวาดใส่ในถุงในหยังนะ พอหรือยังอันนั้นน่ะ
เอาผัวมาให้ ผัวอยู่ไส
เอามะพร้าวสับใส่ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เอาใส่ ใส่ไม่ใส่ไม่ก็ได้ มันก็จะซอยอุ่นน้ำที่กันเนี่ย มันเยอะแยะเลย ดีมาก ที่ดีแล้วได้มีใบไม้แห้งเนาะ เดี๋ยวบางทีก็อาจจะใช้ใบไม้แห้งนี้แทนมะพร้าวสับ เวลาที่เราปลูกไอ้นั่นก็ได้ กล้วยไม้ มันที่ลูกข้างหลังเยอะๆ เอามาเลย เดี๋ยวที่นี่เราก็จะได้กวาดออกมาอยู่ เพราะว่าเราจะเอาอะไรบางอย่างไว้ที่นี่ นี่แหละ แต่ว่าดิฉันว่าเอาคอสมอสดีกว่า วางที่นี่ เดี๋ยวบลูซันเวียนี้จะวาง
วางไว้ใกล้ๆ กันนี่แหละ หรือบ่ซั้นก็อิฐยังอยู่บ่ เฮ็ดอีกอันหม่องหนึ่งมุมนั้นได้อยู่บ่ นั่นน่ะ
เดี๋ยว นี่ไง อันนี้มัน
เอาจะเอานี่ออก
เอาตัวนี้ขยับไปตรง
เรียงกัน
คุณลุง เอาอันไปไว้ทางนี้ก่อนค่ะ เนี่ย เอาพวกนี้ไปไว้ที่นี่ก่อน อันนั้นด้วย กระถางนั้นด้วยนะ ช่วยกัน ไป ไปพักก่อน